เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการแจ้งข่าวด่วนครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งนี้เป็นการแจ้งข่าวเกี่ยวกับ Disney Castle นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมบิวนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ มีรหัส 71040 ราคาขายอยู่ที่ 349.99 ดอลลาร์สหรัฐ ก็ 12,000นะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้น 11,000 12,000แถวนั้น ก็ 16 ปีขึ้นไป มี minifig 5 ตัวนะครับ ก็ชุดนี้มีชื่อว่า Disney Castle Disney Castle จริงๆ แล้วมันเป็น disney cindellera castle นะครับ ก็คือมันเป็นปราสาทของ Cinderella ที่มีต้นแบบมาจากเรื่อง Cinderella แล้วก็ชุดเนี้ยมีต้นแบบมาจาก Disney World Florida Cinderella Castle นะครับ ก็จะเป็นอยู่ใน Disney World นะครับ ก็จะมีปราสาทหน้าตาอย่างนี้เลโก้ก็ทำออกมาเหมือนเหมือนมากนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ใหญ่และท่าทางจะอลังการพอสมควรนะครับ ก็ลงขายวันที่1 September เดือน 9 นะครับ ปีนี้ก็คาดว่าสักกลางปีหน้าหรือปลายปีหน้านะครับ ปี 2017 นะครับ อาจจะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ครับ minifigure ก็มี 5 ตัวดังต่อไปนี้นะครับ minifigure ก็จะประกอบด้วย Daisy Duck นะครับ Donald Duck Minnie Mouse Mickey Mouse แล้วก็ Tinker Bell นะครับ ก็มี 5 minifig ตามนี้นะครับ ถ้าจากสังเกตจากรูปหน้ากล่องนะครับ ก็จะเห็นสเกลได้เลยว่ามันใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับ minifig ก็มันน่าจะสูงน่าดูนะครับ 4,080 ชิ้นนะครับ ก็ยังไงแล้วฝากกด subscribe แล้วก็ like วิดีโอนี้ด้วยนะครับ แชร์ให้เพื่อนคุณเยอะๆนะครับ แล้วเราจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอเอาชุดใหญ่ๆมาลงนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป ผมจะขึ้นภาพทั้งหมดของเซตนี้ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ